โพสต์แล้วลบทำไมเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยโพสต์ไปแป๊บเดียวมีคนกดไลค์และกดหัวประมาณ
เชื่อ โพส
ห้าร้อย คนป้ามังคุดให้ลบเพราะว่ากลัวปู่กับย่าโทรมาเพราะเป็นห่วงกลัวแม่โทรมางั้นเล่าในนี้เลยแล้วกันเพราะปู่กับย่าฟังภาษาไทยไม่ออกการเกิดขึ้นก่อนวันเกิดดิฉันหนึ่งวันวงเล็บวันที่
ป และ บ่น เหตุ วง
สิบสอง เมษายนเหตุการณ์ที่ทำให้ดิฉันเกือบเหลือแต่ชื่อและเสียงพากย์ให้ทุกคนได้ระลึกถึงเวลาประมาณ
เหตุ เวล
สี่โมงสี่สิบห้า นาที มีความคิดว่าจะพาลูกทำพิซซ่าก็จะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยทำพิซซ่าแบบนี้หาซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ที แล้ว เซต
มีแผ่นแป้งพิซซ่าแล้วก็ซอสมะเขือเทศมาให้
จะ ส่วนท็อปปิ้งต่างๆ
ก็หาใส่เองตามใจปรารถนา
แกะแผ่นแป้งพิซซ่าออก
ตามด้วยซอสมะเขือเทศที่ให้มา
ตามด้วยแฮม
กุ้งตัวเล็กตัวน้อย
นึกว่ากุ้งฝอย
ตัวเล็กมาก และตามด้วยชีสปริมาณหนึ่งรถบรรทุกชีสเยอะมาก
ใส่ ชีส
เนี่ยก็เหมือนผงชูรสนะ ใส่กับเมนูอะไรก็อร่อย
ยิ่งเยอะยิ่งแซ่บ
ในระหว่างนี้ก็เปิดเตาอบเตรียมไว้ว่าแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จเตาร้อนพอดี
กะไว้ ที่ไหนได้เตาระเบิด
เสียงระเบิดดังมากประตูเตาอบก็เด้งเปิดออกมาเองมาด้วยควันชโมงโชงเชงเวลาเราดูคอนเสิร์ตที่เขาปล่อยควันยังไงอย่างนั้นเลยทันใดนั้นดิฉันส่องสายตาเข้าไปในเตาอบภาพที่เห็นคือไฟกำลังลุกโชนประตูเตาอบอย่างไวแล้วก็หิ้วแขนลูกทั้งสองวิ่งไปที่ประตูคำว่าหิ้วเพราะว่าหิ้วจริงๆออสการ์ข้างนึงแขนเอลิซาข้างหนึ่งชีวิตกลัวมันระเบิดอีกรอบประตูไปกดกิ่งห้องข้างๆลงไปกดเพื่อนบ้านห้องข้างล่างด้วยก็กลับมากดบ้านข้างๆย้ำๆประมาณ
แล้ว ตาม เหมือน ทัน รีบปิด เสร็จ ใช้ แขน วิ่งสุดชีวิต เปิดประตู วิ่ง เสร็จแล้วก็ กดอีก
ห้าหกสติแต่ตังตอนนั้นไม่มีคิดว่าจะเอาผ้าเช็ดตัวมากระพือให้ไฟดับมันก็ไม่ได้ไฟมันลุกอยู่ในเตาอบกระพือท่าไหนดับเพลิงก็ไม่เพื่อนบ้านเปิดประตูมาค้างดิฉันพูดไม่ออกนั้นเหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่คอเสียงไม่ออกกวักมือเชิญเขาเข้าบ้านอบฉันไหม้ไฟลุกบ้านไปเปิดเตาอบดูเอาไฟมันดับไปแล้วโอ้
รอบ แล้ว ได้ จะ ถัง เพื่อน อาปาก ตอนนั้น ได้แต่ เตา พอเพื่อน แต่ควัน
my god นึกว่าทะเลหมอกยามเช้าที่ภูชีฟ้า
ตอนนั้นก็คือยังไม่ไหม้ใช่ไหมสติยังไม่มา
ยัง ยัง ไวยิ่งกว่ารถเมล์ความเร็วสูงก็คือเพื่อนบ้านดิฉันไปเปิดประตูหน้าต่างให้อย่างเร็วนั้นเพื่อนบ้านคงด่าในใจทำไมเจ๊คนนี้ไม่ช่วยเราเปิดหน้าต่างหกโมงเย็นเคารพธงชาติมั้งยืนนิ่งเชียร์ตอนนั้นคือดิฉันช็อกพอดึงสติกลับมาได้คุณพระลูกชายอยู่ไหนและเพื่อนบ้านหันไปเห็นพร้อมกันเด็กชายออสการ์ที่กำลังคลานอยู่ใกล้บันไดมากเพื่อนบ้านพุ่งตัวไปคว้าเด็กชายออสการ์ไว้อย่างไวนี่คนหรือซูเปอร์ฮีโร่
วิ่ง ตอน นึกว่า สรุป พอ ดิฉันไหน เพื่อน โอ้โห และตรงที่ดิฉันยืนก็คืออยู่ติดกับเตาอบเลย
ตอนที่ได้ยินเสียงระเบิดและประตูเปิดออกมา
โอ้โหร้อนมาก
ร้อนตัวใช่ไหม
ร้อนตูด
หันตูดเข้าหาเตาอบพอดีเรื่องร้ายๆที่เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านผ่านไปแล้วสักพักตอนนี้เพิ่งนึกได้ว่าต้องร้องและหลังจากนั้นก็ร้องไม่ประสบการณ์เกือบตายครั้งสุดในชีวิตป้าป้ามังคุดเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง
ดี ไป และหลัง หยุด โทรหา พูดอะไรใจเย็นๆก่อน
ตอนนั้นได้แต่พูดซ้ำๆว่าอยู่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้อยู่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ไอเลี้ยงลูกไม่ไหวก็คือขวัญเสียไปเลยตะเลิดไปหาเลียมที่ไทยแลนด์ตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่เลย
ตอนนั้น ขวัญ เราแล้ว จากเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นก็คือเมื่อสองสามวันก่อนป้าป้ามังคุดทำไก่อบ
แล้วลืมทำความสะอาดเตา
เอาแค่ถาดที่รองน้ำมันแต่มันคงมีคราบน้ำมันกระเด็นติดอยู่ตามฝาไง
ออก และผู้โชคดีคนนั้นก็คือดิฉันที่มาใช้เตาอบต่อ
บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์บอกแล้วว่าเกือบเหลือแต่ชื่อ
เห็นไหม เมนูพิซซ่าที่เด็กๆรอคอยต้องยกเลิกไปก่อนที่จะขิดกันทั้งบ้าน
ก่อน เกือบแล้วเกือบสร้างตำนานสู่ขิดก่อนวันเกิดหนึ่งวันเป็นไรถ้าไม่เจอเรื่องแย่ๆซะบ้างเราคงไม่รู้ว่าเรื่องดีๆมีค่าแค่ไหนนี้เป็นวันดีวันที่
อ่ะไม่เป็น วัน
สิบสาม เมษายนนอกจากจะเป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้ว
ยน ก็ยังเป็นวัน
เกิดของดิฉันโชคดีก็คือบุญแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ชื่อเด็กหญิงสงกรานต์
ความโชค ดีนะที่พ่อไม่ตั้งให้
หลายคนคงอยากรู้สินะว่าแฟนซื้ออะไรให้ดิฉันเป็นของขวัญวันเกิดเปิดออกมาดูรู้เลยว่าเขารักและห่วงชีวิตดิฉันมากแค่ไหนแน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากถังดับเพลิ
พอ แน่ ไม่ได้เอาฮานะนี้ดิฉันไม่อยากได้อะไรเลยนอกจากถังดับเพลิงนี่แหละแอบมีกระซิบว่าของขวัญกำลังสั่งยังมาไม่ถึงทำไมไม่เตรียมพร้อมเลยไปวีนเขาก็ไม่ได้ตอนนี้กำลังร้อนแล้วไม่ใช่สถานการณ์นะไฟไหม้ในเตาอบร้อนละอุมากเลยให้ของขวัญตัวเองเป็นตีนไก่หนึ่งกิโลจนไก่สูญพันธุ์กันเลยทีเดียววันนี้เพื่อนสาวหอบลูกหอบเต้ามาหาของขวัญวันเกิดมาให้ด้วย
งตอน เขา โอ้ย จะ พอ ไม่ ไฟ ก็ แทะ วัน มี ลอง
กรีด สามหมื่นสี่พันหกร้อย ครั้งใจมากแบบมากสุดๆสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขออวยพรให้ตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาวอยู่กับลูกไปนานๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถูก และ แล้ว
เฮดัว